นะคะที่ตลาดค่ะที่ตลาดก็มีรถรับส่งอยู่ค่ะ สนใจก็ ทักมาได้ค่ะถ้าใครต้องการส่งงัวส่งควาย ซื้องัวซื้อควายให้ไปส่งถึงที่พุ่นละในเขตภาคอีสานพุ่นละ เพิ่นรับส่งควายส่งงัวได้ค่ะ มาซื้องัวซื้อควายที่ตลาดดอนทอยค่ะ ไปส่งให้ได้แล้วก็ไป ซื้อทางอื่นก็ส่งให้ได้คือกันค่ะ อันนี้คือที่ตลาดดอนทอยนะคะนี่ เพิ่นมาตลาดดอนทอยทุกนัดเลยค่ะที่อื่นเพิ่นก็ไปอยู่ อันนี้รถรับส่งค่ะ มาดิเจ้าของเพิ่น สนใจก็ทักมาได้ค่ะถ้าซื้องัวซื้อควาย ให้ไปส่ง ซื้อตลาดใดก็ไปส่งถึงที่ค่ะ เบอร์โทรติดต่ออัน หอยดอกะ อีกหนึ่งเพิ่นว่าซื้อดำอีกหนึ่งเพิ่นว่าซื้อเงียมมาซั่นเพิ่นว่า เบอร์โทรเพิ่นก็0933349549ค่ะ รถส่ง ทั่วภาคอีสานเพิ่นว่า ถ้าไผมีอยาก ได้งัว อยากได้ให้ไปส่งก็ติดต่อรถคันนี้ได้นะคะ โอ้ตัวนี้16ว่าซั่น รุ่นนี้16ไปแล้วค่ะ16ไปแล้ว ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีจ้า